ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวแม่ผึ้ง วันนี้จะมาบอกสูตรซอสอเนกประสงค์สำหรับหมักหมูเนื้อไก่ให้นุ่มหอมอร่อย ใครชอบบาร์บีคิวปิ้งย่างสุกี้ชาบูมาจัดเลยค่ะ มาเริ่มทำซอสอเนกประสงค์สำหรับหมักเนื้อสัตว์ต่างๆให้อร่อยนุ่มกันเลยค่ะ แม่ผึ้งจะใช้เป็นน้ำมันหอยนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ตักตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเราไม่ใช้ผงปรุงรสหรือผงชูรสใดๆเลยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก ห้าช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวจะให้ความเค็มที่หอมละมุนทำให้อาหารอร่อยเพิ่มขึ้น ส่วนน้ำตาลแม่ผึ้งใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะไม่หวาน แล้วก็ใส่น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้จะเพิ่มความหอมเข้มข้น ตามด้วยน้ำมันพืชอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความชุ่มฉ่ำ ส่วนพริกไทยป่นแม่ผึ้งใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความหอมแซ่บลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสามนาทีเราก็จะได้ซอสหมักสูตรอร่อยหอมเข้มข้นลงตัว วันนี้แม่ผึ้งจะทำเป็นปิ้งย่างนะคะ เราก็สามารถนำซอสไปราดบนหมูสไลด์ได้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่โป๊ะลงไปหนึ่งฟองตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ หมูของเราก็จะดูนุ่มฉ่ำหอมน่าทานมากๆเลย มาดูวิธีในการนำซอสนะคะ ไปหมักหมูเนื้อไก่ให้อร่อยแล้วก็หอมนุ่ม เราจะใช้เนื้อสัตว์ประมาณ สามร้อย กรัม ใส่ซอสลงไปค่ะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะ จะช่วยให้เนื้อสัตว์เนี่ยมีความนุ่มไวไม่ต้องหมักนาน ถ้าไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นงาขาว หนึ่งช้อนชา นี่นะคะ เนื้อไก่แม่ผึ้งยังไม่ฉ่ำมากก็ใส่ซอสลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยรวดเร็วทันใจไม่ต้องหมักนานค่ะ สามารถนำไปทำอาหารได้ทันที เพื่อความนุ่มฉ่ำแล้วก็น่าทานแม่ผึ้งก็จะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ทุกท่านสามารถนำเนื้อที่หมักไปทำเป็นเมนูอร่อยได้ทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิว ปิ้งย่าง สุกี้ ชาบูนะคะ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยทันที สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อโค หรือเนื้อต่างๆที่ชอบได้เลยค่ะ นี่เนื้อไก่ของเรานะคะ นุ่มฉ่ำเด้งน่าทานมากๆ ต่อมาก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะเตรียมเป็นกุ้งแล้วก็ปลาหมึก ก็สามารถใช้ซอสค่ะราดทุกอย่างได้เลย จะเพิ่มทั้งรสชาติแล้วก็ความหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับทุกเมนู ปลาหมึกฉ่ำๆเด้งๆ กุ้งสดๆพร้อมแล้วค่ะ แม่ผึ้งก็จะใช้ซอสสูตรนี้เลยค่ะ สูตรเดียวนะคะ ในการหมักหมูแล้วก็ราดบนเนื้อสัตว์ต่างๆ นี่จ้าหมูนุ่มมาก เตาบาร์บีคิวปิ้งย่างพร้อม เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ทุกท่านมากด subscribe นะคะ ติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง แล้วเรามาทำเมนูใหม่ๆ อร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยค่ะ